สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาทำการต่อสายไฟนะครับซึ่งสายไฟหินเจียงผมมันขาดนะครับก็เลยมาทำการต่อสายไฟให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่าต่อยังไงนะครับให้แน่นนะครับเวลาเราใช้งานนะครับดึงฉุดกระชากนะครับทำยังไงนะครับไม่ให้สาย ที่เราต่อนี้ ขาด หรือหลุดง่ายๆนะครับผม ซึ่งก็มีวิธีการต่อนะครับ แบบง่ายๆนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ปลั๊กที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นปลั๊กตัวนี้นะครับ ถ้าใครไม่มีปลั๊กตัวนี้นะครับก็ใช้ปลั๊กทั่วไปนะครับราคา5 บาท 10 บาทนะครับก็พอใช้ได้นะครับ แต่ผมจะใช้เป็นปลั๊กตัวนี้นะครับเพราะว่ามันจะช่วยหุ้มตัว สายไฟตัวนี้ด้วยนะครับ ขั้นแรกนะครับผมก็จะทำการปอกสายไฟนะครับ ประมาณ นิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็ปอก สายทองแดง1 นิ้วนะครับแบบนี้ วิธีการต่อนะครับปกติเวลาเราต่อทั่วไปนะครับ เราก็จะ ต่อแบบนี้กัน เนี่ยนะครับเวลาเราต่อเราก็นำทองแดงนะครับไปแค่เสียบใส่ตัวนี้ แล้วก็ขันน็อตใช่ไหมครับ เวลาเราใช้งานนะครับแบบดึงหรือฉุดกระชากนะครับ ทองแดงมันจะขยับได้นะครับแล้วก็สามารถหลุดได้นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการใส่แบบแน่นๆนะครับผมไม่สามารถดึง หรือฉุดกระชากให้หลุดได้นะครับจะแน่นมากนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทำการใส่กันเลยนะครับขั้นแรกก็ให้เราถอดไอ้ตัว น็อตตัวนี้นะครับออกมาเลย ถอดเลยนะครับทั้งสองฝั่ง เราต้องใส่ตัวครอบลงไปก่อนนะครับ พอเราใส่ตัวครอบเรียบร้อยนะครับก็ให้เรา จับ ทองแดงนะครับ มาหมุน ม้วนให้เป็นวงกลมแบบนี้นะครับ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ นี่นะครับทำแบบนี้ เราให้เรานำไอ้ น็อตตัวนี้มาครอบ ตรงสายไฟแบบนี้นะครับ เอาตัวน็อตนะครับเข้าไปในรูนะครับ ห่วงที่เราได้ทำไว้เมื่อกี้ นี่นะครับเอาเข้าไปแบบนี้เลย แล้วก็มาทำการขันใส่ตัวนี้นะครับ หมุนน็อตลงไปเลย หมุนล็อกให้แน่นครับแล้วเราก็มาทำอีกข้างหนึ่ง ก็ทำเหมือนเดิม นำมาล็อก แล้วขันน็อตลงไปเลยครับขันให้แน่น นี่เลยครับเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ลูดตัวนี้เข้าไปเก็บให้เรียบร้อย นี่แหละครับเสร็จแล้ว ทีนี้เวลาเรา ทำการเอาไปใช้งานนะครับดึงฉุดกระชากลากถูยังไงนะครับสายของเราก็จะไม่หลุดนะครับ จะแน่นนะครับไม่สามารถที่จะหลุดหรือขาดแบบง่ายๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับนำวิธีการต่อสายไฟนะครับทำยังไงให้แน่นนะครับไม่สามารถดึงให้หลุดได้ง่ายๆนะครับก็เอาวิธีนี้นะครับไปรับชมนะครับแล้วก็ทำตามกันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ